มะ ปะ กาย กะนม
กาย สวน
บท ไฮ แนะนำ ตัว น กาย เสียง อื อื มะ ยัง คำ ไฮ อื แอ แน อื แอ แน เกือ มะ ฝึกอ่าน คำ มู ไฮ นา นา นอ นอ นาย นาย นัด นัด นำ นำ นัก นัก นอก นอก เกือ มะ ฝึกอ่าน ประโยค มู ไฮ วี ยะ ปะ กาย กะนม วี ยะ ปะ กาย กะนม มะ ปะ กาย กะนม มะ ปะ กาย กะนม ตัว น กางแค กาย เสียง อื อื ยัง พลาย มะ ยัง คำ ไฮ อาย อื กาย อาย อื กาย เกือ มะ ฝึกอ่าน คำ มู ไฮ ตาย ตาย ปาย ปาย ฮาย ฮาย มาย มาย อาย อาย ออ ตะ คำ ไฮ กาย ตะ เสียง มะ ขะมะ พยัญชนะ เกือ มะ ฝึกอ่าน ประโยค มู ไฮ มะ กก กาย กะ มะ กก กาย กะ อำ กก ปะ กาย แอ อำ กก ปะ กาย แอ บท ไฮ แนะนำ ตัว น